อืม อืมฟังหน้าหมูสับ
อืม
คนทางกลับบ้านไม่ถูก
อืม มาไข่
หมูเด้งนุ่มมาก สามบาท ง่ายแต่ปัญหา ก็ เนี่ยเขาซื้อข้าวผัดกลับไป ในซื้อเชือก ซื้อกลับไปกี่รอบหมูเผ็ดได้ไม่เอาละกินแค่นี้
อืมถึงก็ถึงคนตอน
กินไหน
ฮะ
กินไหน
ลูกชิ้นปลาเลยร้านแรกอะคนเรียก
อันนั้นกินอยู่แล้วหมายถึงว่าเห็นคนอยากกินร้านที่ก็สั่งกลับไปกินบ้านเหรอ
อืมอืมอืม ไม่กินบ้าง ไม่กินก็ไม่
ขนมปังแรกชิ้นหมูสะเต๊ะอร่อยมาก
อืมอืม โอเค
เดี๋ยวแม่ก็คือพวกนั้นอะ สรุปแล้วตลาดนัดตรงนี้คนน้อย
ไม่เอาไงเนี่ยขนมเปี๊ยะตรงเนี้ยไปอยู่ตรงนู้นนะมันน้อยไงร้านมันไปอยู่ตรงนู้นหมดเลย ตัวตัวมันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ ร้านตรงเนี้ยไปอยู่ตรงนู้น นี่ก็โล่ง
พอมากเลยอยากกินมาก
อืม ไม่ติด
อันอันแรกที่ต้องทำเลยอะ ทำงาน งานก่อนเนาะ สองสองสองตั้งตั้งข้างนี่อ่ะต้องตัดอย่างผู้หญิงต้องตัดด้าน แค่จับแค่จับหน้าผากแค่นี้ถึงก็น่ะต้องล้างมือเลย
อืม
หนังติดแล้วมั้ง เห็นไหมบอกไม่เห็น
<laughs>
เนี่ยกินห้าไม้เหรอไม่ใช่นี่หนูเยอะมาเลย
เป็นกินเจ เป็นเจอยู่เลยทุกวันแล้ว เขาเรียกประสบการณ์
กินแล้วร้อนก็อร่อยอยู่นะเมื่อวานกินไม่ร้อน
อืม
ก็ยังอร่อย
หนังหนัง มีความร้อนไง
ที่คบอยู่ก็เข้าเลขห้าไปแล้ว โอ้โห ตำหมากให้เขา
ที่ไหนได้ขายให้คนอื่น
ที่ไหนได้ตายก่อนเขา เขาเขาอายุยืนมาตาย
ที่หลัง เออมานครสวรรค์ กินตรงนี้แบบ
จริงจริงหรือเด็กๆตายกว่าคนแก่อย่าคิดอย่างนั้นเลยนะ
เดี๋ยวยายต้องมานั่งร้องไห้ต้องหาผัวใหม่
กินมาบาทห้าสิบไปแล้วเดี๋ยวไปเจออยู่ข้างใน
เออใช่เรื่องจริงนะแกเรื่องจริงเด็กฆ่าจริงแล้วเดี๋ยวนี้เด็กจะตายกว่าคนแก่จริง
เผลอเผลอมือบีบคอ
อืมอาจจะถูกกันนะ
เว้ย ด่าตามแบบ
วันนี้คึกหน่อยวันนี้คึกหน่อยใครอะเนี่ย คึกหน่อย
ใช่แล้วตลกว่าไงต้องย้อนตีย้อนกลับ เดไม่อยู่ไง ไอเดอยู่เงียบเลยแล้วมันก็ตื่น
เฮ้ย มันชอบแจก
บางทีผัวไม่ให้เข้า บางทีผัวไม่ให้เข้าก็เข้าหน้าต่าง
เครื่องรถกอล์ฟสามล้อ
เพลงแม่งเลย เข้าบ้านไหนก็เข้าหน้าวัดไง สี่แยกไฟแดงอ่ะ
บ้านพี่ตอบอย่างนั้นเหรอ
เออใช่ ไม่ใช่แต่แต่จริงๆก็ตอบเลยหัวถูกแล้วเขาบอกพี่เขาบอก
ขอนั่งมาพักใกล้ๆแถวโซนนี้ว่าเดินหาของกินง่าย
เออบอกเข้าบ้านยังไง
คิดว่าเขายันติดไว้แล้วเข้าไม่ได้ไง
เจ้าของก็พูดผิดเจ้าของต้องบอกว่าเข้าใต้สะพานไม่ได้ต้องเข้าตรงไหน เดี๋ยวไม่บอกเข้าบ้านยังไงเข้าประตู
ไม่รู้ว่าป้าจะโง่ขนาดไหน
เฮ้ยเราไม่ซื้อดูเห็นเนี่ยซื้อเถอะ คิดว่าซื้อ
ไม่ได้พูด
สามี พูดเพราะๆหน่อยข้างหลังหัวหัว
ผัว
น้ำมันหยดก็เลยเข้าไม่ได้
จับตูดเลยจับมาจับแขนก็มากเลย
เนื้อเนื้อมันเต้น เมื่อวานไอ้วันวันสะบัดมือเลยสะบัดทางนี้ก็โดนแบบโอ้โหโดน หันทางไหนก็โดน
ลูกน้อยเจนะแกอย่านะเดี๋ยวนี้เห็นไหมเปลี่ยนแปลงมาเยอะเห็นไหมเอออย่า ใช่เออเอออย่านะ
จ่ายสามสิบบาทสามสิบไม้
ไอเดสตบไม่ตบไม่สักวันอ่ะ
ไม่ด่าให้คำสั่งเราจำไม่ได้เลย
มันก็สรรหามาแล้วหาสรรหาคำสั่งแล้วไอ้ที่กระทงนี่
ปีใหม่จ้ารับขนมปังด้วยไหมคะ
แต่แล้วก็รู้ว่าแปลว่าอะไรแล้วถ้าใจหาคำศัพท์ที่มันจะหาไม่ได้อย่างไรมันเก่งไอ้เด
ปวดไม่ได้
เออ ฮะ
ปวดไม่ได้ไก่
เก่ง
น้ำมันมีน้ำราดหมูสะเต๊ะอีกอันหนึ่ง
ใจหาคำศัพท์
ใช่ป่ะที่ที่เจอ
เจ๊ด่ามาก ไม่ด่าเขายังไงนะด่าพ่อโลกแม่ ด่าตัว ไม่ด่าเพื่อนสาวเมื่อวานก็บอกเลยว่า เรียกเขา เพื่อนสาวเพื่อนสาว
ล้อล้อชื่อแม่
จะด่าพ่อจริงๆแหละเพื่อนมันไม่มาบอก
ล้อชื่อแม่มัน อีหมีหมี แม่มันชื่อหมี
นัดดำอ๋อนัดดำด่า ฮะ เออนัดดำอยู่ห้องเดียวไม่เหรอห้องเดียววะ
ปาก
นักก็ด่าไอ้เขาก็ด่า มันมึนอ่ะ
สามคนมันทั้งคู่อ่ะ
วันนี้ไปเจอหน้าไปเจอหน้า ไม่ตัวแล้วก็ด่าเลย
เออบอกแม่ไม่แม่ด่าด่าพ่อแม่ด่าโตมันก็พอแล้วด่าพ่อแม่ หนึ่งร้อยสิบสี่บาท ทำอะไรไม่รู้ไม่ยอมทำมันยังเผลอ เจ๊บอก เออแล้วโดนโทษในกลุ่มไง คนมาแล้ว
มีคนสั่งสามสิบไม้
อยากกินหมู
สดเลย
อยากกินหมู
แก๊สจะมีแล้วนะเปียกน้ำลายเช็ด
อยากกินหมูมะพร้าว